อัลบั้มเนี้ยเราตั้งใจให้มันเป็น EP ที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษเนาะเราก็จะมีหลาย ๆ เพลงที่เป็นภาษาอังกฤษมีเพลงเดียวก็คือของขวัญปีใหม่ที่เป็นภาษาไทย ตัวเพลงเองก็เราไปทำจากหลาย ๆ ที่มากบางทีก็ไปทำต่างประเทศ บางทีก็ทำในสตูผมเองอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็เป็นแบบโปรดิวเซอร์ของต่างประเทศเขาแบบ suggest มาอะไรเงี้ยก็มันมีความหลากหลายในอัลบั้มมาก แต่ว่าสนุกตรงที่มันไม่เหมือนกันเลยนั่นแหละ
บอกว่ามีแนวที่แบบไม่ค่อยได้ทำด้วย
คือไม่แทบจะแบบอย่างของขวัญปีใหม่ก็เป็นแนวที่ไม่ได้ทำ เลยมาก่อนอะไรเงี้ยเป็น R&B ที่เป็น soul แบบ6-8ช้าๆอะไรเงี้ยมีโซโล่แซกโซโฟนก็ไม่เคยทำ
ตั้งใจยังไงคะกับการที่มีเพลงภาษาอังกฤษเยอะตอนนี้เรามีความแบบ
แล้วอย่าง
จริงๆเนี่ยคือพอเราไปทัวร์หลาย ๆ ประเทศครับ
จาก
อ๋อโอเคครับ พอเราไปทัวร์แบบหลาย ๆ ประเทศมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนแบบอย่างเป็น Ride or Die อะไรเงี้ยเราไปต่างประเทศคือเขาร้องกันดังมากๆก็อยากจะมีอัลบั้ม EP หนึ่งที่ทุกคนสามารถแบบ จอยเพลงกันได้เข้าใจเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็น EP สากลขึ้นมาครับ
พอลองมาทำ R&B แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เจฟ
ผมว่าไวมันดีมากนะครับเป็นไวที่ จริงๆผมมาฟัง Brian McKnight มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ทำเพลงไวนี้มาก่อน แล้วมันเป็นช่วงที่ใกล้ช่วงความหนาวที่ประเทศไทยมีแค่1วันก็ตามแต่ว่าก็ <laughs> ใกล้ <laughs> นานๆมีสักทีจริงๆเหมือนในเนื้อเพลงอ่ะก็รู้สึกว่า อย่างน้อยมันเป็นความอบอุ่นในช่วงที่ประเทศไทยเริ่มหนาวขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ยก็ สนุกในการร้องด้วยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในเนื้อหาของเพลงด้วย
มี reference เป็นไมเคิลแจ็คสันด้วย
เพลง Passion Fruit มีนิดนึงเราใส่ลายร้องที่มันแบบ inspire มาจาก MJ สักนิดนึงเพราะเราก็โตมากับเขาแล้วก็คิดว่าเหมาะกับใน part เพลงช่วงนั้น
แล้วคอนเซ็ปต์ภาพรวมของ EP นี้อยากให้เล่าอีกรอบหนึ่งเป็นยังไงบ้างพี่เจฟ
คอนเซ็ปต์ของมันคือการที่เหมือนอันนี้เรามันคือ Space Shuttle Number 8 คือการไปที่ดาวเสาร์ Life on Saturn ต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้มันเหมือนแบบอีก part หนึ่งก็คือ Red Giant คือเป็น part ของ Sunshine ซึ่งเป็น Alter Ego ที่เราเห็นในดึมๆมาก่อน ก็เป็นการที่แบบเหมือน explore ใน ความใกล้ใกล้จะระเบิดของ Red Giant ซึ่งมันก็จะกลายเป็น ดนตรีที่ใหม่ที่มันแบบว่าเราไม่เคยทำมาก่อนการ explore อะไรต่างๆ
ของขวัญปีใหม่จริงๆแล้วเอาแบบ spoil กึ่งไม่ spoil หน่อยละกันเนาะไม่รู้ว่าพูดได้แบบเยอะขนาดไหน
อืม เอาเท่าที่พูดได้
จริงๆมันคือแบบดูเป็นแบบเพลงรักของขวัญอบอุ่น
หรือเป็นเพลง
เออหรือว่ามันคือยังไงเออ
หรือเป็นเพลงอกหัก
ขึ้นอยู่กับคนฟัง
อ้าวมันยังไงล่ะ
ที่ผมว่าทุกเพลงมันขึ้นอยู่กับคนฟังว่าเราเจออะไรมาหรือว่าเราคิดว่าตีความมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ถ้าคุณเปิดกล่องของขวัญมาได้ชิ้นไหนมันก็ได้ชิ้นนั้นแหละ
เออแล้วส่วนตัวเองเจฟตีความเพลงเนี้ยเป็นแบบไหน
<laughs> ผมว่ามันคือ การคิดถึงในห้วงเวลาที่ เราได้มีความทรงจำที่ดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ความทรงจำที่เหมือน มันจะมี ที่ที่หนึ่งที่อยู่ในหัวเราอะที่เรากลับไปไม่ได้แล้ว ในตรงนั้นอะมันคือเพลงที่พูดถึงความทรงจำตรงนั้นแหละที่ทุกๆปีอะเวลาที่อากาศมันเริ่มหนาวๆมันมีคนเริ่มเอาไฟมาแปะมันมีคนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรานึกถึงใครบางคนคนนั้นทุกทีเลยที่ปีนั้นเราอยู่ด้วยกันกับเขาอะไรเงี้ย
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะพี่เจฟ
ฮะ
แต่งนานไหม
เราทำกันประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่
เท่า
ซึ่งคือไว
ไหร่นะฮะ
อาทิตย์หนึ่งใช่เพราะว่าผมมีตารางกันอะไร
อาทิตย์หนึ่ง ก็คือหนึ่งอาทิตย์นี้ต้องเสร็จเพลงนี้
ใช่ไม่ใช่แค่เพลงนี้ด้วยครับ
ทั้งหมด
ประมาณสองครับ
อ๋อนึกว่าทั้ง EP
สอง ถ้ารวมอิงก็สามใช่
อ่า
ใช่
สามเวอร์ชัน
แต่ถ้าจริงๆทั้งหมด EP อัลบั้มเลยแบบใช้เวลา
ใช้เวลา
นานขนาดไหนเลย
โอ้ มันคือถ้ารวมความห่างอ่ะก็เป็นปีนะ
อ่า
กว่าจะมารวบรวมได้อะไรเงี้ย
แล้วถามหน่อยว่าทำไม
มันคล้ายๆว่าเป็นคอนเซ็ปต์เพลงคริสต์มาสไหม
ไม่มันไม่เชิงคริสต์มาสขนาดมันมีกลิ่นอายมากกว่ากลิ่นอายของความเป็นอากาศหนาวกลิ่นอายของความเป็นแบบช่วงปีใหม่ฟังแล้วจะนึกถึงแบบ เห็นภาพนั้นอะภาพแซกโซโฟนภาพความโรแมนติกภาพอะไรอย่างเงี้ยบางอย่าง
ไม่ได้ทำมาสู้แม่มาลัยแค
อ๋อสู้ไม่ไหวอะครับผม
เออเผื่อจะมีเพลงตอนเกษียณไงพี่เจฟ
อ๋อ
มีแผนไหม
อ๋อเป็นแบบ
เกษียณเลยเหรอ
เออเหมือนตอนเขาก็
เออ
มาอะไรแคลรี่ไม่ต้องทำงานแล้วมีเพลงตอนเกษียณ
อ๋อแบบพอคริสต์มาสมาก็
มีเดบิวต์มีเกษียณเลย
เอออะไรอย่างเงี้ยมีแผนไหมมีแผนทำอะไรแบบนั้นปะ
เออ
เออผมว่า มันอาจจะสู้ไม่ไหวอะครับ
ไม่ไหวหรอพักก่อน
<laughs> แต่ผมแค่อยากทำเพลงที่มันแบบว่าเฮ้ยช่วงปีใหม่มาอีกแล้วกลับมาฟังเพลงนี้หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะอยู่กับทุกคนจากนี้ไปทุกปี
ไอะอย่างถ้าหลายคนลุ้นว่าเอ้ยพี่เจฟจะร้องเพลงรักอย่างนี้คือ
ก็รักครับ
เออกัน
ร
แต่รักก็รักแบับ
กเก่า
เออจะมีบ้างไหมล่ะสมหวังสมหวังเลย
<laughs> ฮะ ผมว่ามีแหละเพราะว่าปีหน้าก็พูดถึง chapter ใหม่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมา
อ่า
เหมือนเป็น ปลายปีก็คือเป็นเหมือนจุด close ของทุกอย่างในช่วงนี้ทั้งหมดทั้ง Space Shuttle Number 8 ก็คือเหมือนเป็นปีหน้าคือขึ้นเรื่องใหม่เลยแล้วก็พูดถึงอะไรที่มันใหม่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆปีหน้าเรามีผลงานหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นสีสันใหม่ๆในชีวิตผมเหมือนกันด้วย
อยากให้พี่เจฟพูดถึงความสนุกในการทำอัลบั้มหน่อยเพราะว่าหลายคนอ่ะหลังๆอ่ะศิลปินเริ่มจะแบบปล่อยแค่เป็นซิงเกิล EP อะไรอย่างนี้ไปเราสนุกไหม
ผมว่าปล่อยอย่างนั้นก็ดีนะครับ <laughs> ก็ค่อยๆรวบรวมมาแล้วก็ไม่ต้องรีบอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเฮ้ยเราต้องปล่อยแล้วอะไรเงี้ยส่วนมากอย่างเพลงซ่อนไปหาเองผมก็อย่างนั้นแหละค่อยๆทำค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆรวมมันมาแต่ว่าในหัวก็ต้องมีคอนเซปต์เรื่องอัลบั้มอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าตามสะดวกแหละว่าใครอยากจะแบบปล่อยตอนไหนเพราะว่าช่วงเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบปล่อยบั้มบางคนชอบปล่อยซิงเกิลอะไรเงี้ยก็มันแต่ความชอบคน
อย่างเมื่อกี้นี้ MC พี่โด่งเขาแซวบอกว่าเราเป็นแบบอัจฉริยะ ด้าน T-Pop เป็นตัวพ่อ T-Pop เรามองตัวเองกับฉายาอะไรแบบนี้ยังไงบ้าง
นี่ก็เขินนะครับผม <laughs> ไม่รู้สิผมว่าผมเป็นอาชญาด้านการจัดตารางมากเลยครับ
คือยังไงครับ
<laughs> เพราะว่าอย่างเช่นแบบช่วงเนี้ยอย่างช่วงเนี้ยผมก็ ต้องปั้นหุ่นใช่ไหมครับเพราะว่ามีซีรีส์ต้องถ่ายในปีหน้าแบบช่วงต้นปีอะไรเงี้ยก็เลย ต้องทำอย่างอื่นไปด้วยอย่างเช่นแบบคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตรวมถึงรายการที่จะถ่ายอะไรเงี้ยมันมีแบบหลายอย่างมากเลยผมก็งงว่าเอ้ยคนเราปกติเขาจัดตารางกันได้อย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
เออ
ก็ผมว่าถ้าเอาดีก็ด้านนี้แหละครับด้านจัดตารางตัวเองนะ
แล้วด้านเพลงอะ T-Pop จริงๆแล้วตอนทำเพลง sense เราหูเรามันคือยังไงคือฟังแล้วชอบแล้วก็ทำเลยหรือยังไง
ใช่มันเป็นเรื่องของข้างในมากกว่าอย่างเช่นเพลง ของขวัญปีใหม่เงี้ยเราได้เห็นกลิ่น teaser แบบรักเขามันก็คือ ท่อนที่มันแบบ ร้องไปกับดนตรีแล้วมันออกมาเอง โอ้ใจยายเจ้าจึงไม่ลืมไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะยามเมื่อฝนเทลงมามันมาจากแหล่งเดียวกันหมดเลยคือการที่เราร้องอะไรมั่วๆไปแล้วเอาคำนั้นออกมาแต่งเป็นเพลงเลยอะไรเงี้ยผมว่า คือความทรงจำแล้วก็สิ่งที่ประสบมาตั้งแต่เด็กกลั่นออกมาเลยได้สิ่งเหล่านั้นมากกว่ามันก็เลยออกมาเป็นสิ่งเหล่านี้
นี่แหละเรียกว่าอัจฉริยะ
ไม่หรอกครับ
อ่าใช่
เออจริงโดยที่ไม่รู้ตัว
แค่การอธิบายมันก็คืออัจฉริยะแล้วนะ
ไม่หรอกครับมันแค่ผมว่าเราทุกคนมีความเป็นอัจฉริยะของตัวเองแต่ว่า
แต่เราไม่รู้ตัว
คืออย่างสมมติพี่ๆก็จะเจอเรื่องมาไม่เหมือนผม ฉะนั้นเวลาพี่ๆคิดเมโลดี้สมมติพี่ๆทำเพลงเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะได้เมโลดี้ต่างออกไปมันคือความชอบและรสนิยมของแต่ละคนมั้ง
มันแล้วแต่
ใช่ครับ
อย่าง EP อัลบั้มนี้ก็คือปิดจบเรื่องคอนเสิร์ตอะไรไม่ได้มีแล้วก็คือจะรอเปิด
มี list ไหม
อะไรยังไง
chapter ใหม่
เออ
ก็ ก็จะมีผมว่าถ้ามี EP
นี่
เพราะว่ามี EP ก็อาจจะมีอะไรให้เจอกัน
ไม่ได้เหรอ
อ่า
ทำไมอ่ะ
ให้เจอกัน
แสดงว่ามันอาจจะต้องมี
อาจจะมีอะไรให้เจอกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไร
เออ
แต่มีแน่ๆใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ครับ
เออกัน
พิเศษขนาดไหนบอกได้ไหม
พิเศษขนาดที่แฟนๆทุกคนชอบ
อ่า
ครับผม
ปีหน้าเหรอพี่เจฟ
เสียวๆเนี่ยทีมงานเขาเสียวกันขนลุกกันหมดแล้วเนี่ย
เสียวไอ้เหรอ ความยาวกี่ชั่วโมง
เออ
ความพิเศษอะความยาวกี่ชั่วโมง
ไม่รู้เพราะยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
10
อ๋อยังไม่เริ่มเหรอ
ใช่
งั้นแผนงานรวมๆปีหน้าล่ะพี่เจฟมีอะไรมาให้ว้าวะ
เป็นแค่ ก็มี Running Man เนาะแล้วก็มีซีรีส์
อืม
Chef in Crime ครับผมแล้วก็ เดี๋ยวติดตาม Happy Ending กันว่าเป็นยังไงครับผมก็ทุกคนบอกว่าผมเป็น King of Pilot แต่ว่าหลังจากนี้มันจะไม่มี Pilot แล้วนะครับ
จริงเหรอ pilot
หลังจากนี้
ทำไมอ่ะคือซีรีส์จริงๆไม่มีมีแต่ pilot เหรอ
คือใช่ทุกคนรอทุกคนบอกโอ้โห อยากจะดูแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยวะ
เออ
แต่หลังจากนี้ไม่มี Pilot ไม่มีทุกอย่างจะออกมาเป็นแบบ ชิ้นงานจริงแล้วเพราะฉะนั้นก็รอกันนิดนึงครับผมได้รับชมแน่นอน
พี่เจเขาพูดถึง Running Man ขอถามหน่อยล่าสุดมันมีคอมเมนต์นะคะแล้วพี่โอ๊ตก็เขาก็ ออกมาเหมือนแบบ take action ว่าเอ้ยให้ดูก่อนได้ไหมเหมือนมีคอมเมนต์ประมาณว่าเห็นพิธีกรแล้วรู้เลยว่าจะต้องแบบเหมือนมีคำหยาบแน่นอน แล้วเหมือนพี่โอ๊ตเขาก็เหมือนออกมาแบบโพสแล้วว่าเอ้ยรอให้มัน
อ๋อ
on ก่อนได้ไหมอะไรอย่าง
เปิดใจก่อนสิ
อ๋อผมว่าพี่โอเขาเป็นผู้ใหญ่ประมาณหนึ่งแหละแล้วก็เขาอยู่ในวงการนี้มานานหมายถึงว่าเวลาที่เขาจะ
นี้แล้ว
อยู่ใน role ของเขาผมว่าเขาทำงาน professional ครับไม่ผมว่าไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
อย่างพี่เจฟเองเห็นคอมเมนต์อะไรแบบนี้ไหมก่อนแบบ
ไม่ค่อยมีเวลาครับ <laughs> ครับ
เออ
แต่ว่าด้วยความที่แพลตฟอร์มแรกมันดังมากแล้วมันมาอย่างยาวนานมากเรากดดันไหมครับพี่เจ
อืม กดดันไหมอะครับ ผมว่า ความกดดันมาจากการที่ทำยังไงให้ดีเท่าเดิมแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะดีเท่าเดิมอยู่แล้วเพราะมันดีคนละแบบ ไม่มีทางที่แบบว่า เอาเหมือนเอาส้มตำไทยไปเทียบกับสปาเกตตี้อ่ะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มันก็จะออกมาใน แบบ taste ของไทยไทย taste Running Man มันเป็นยังไงเนี่ยจะเกิดขึ้นครั้งแรกเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับอะไรเนี่ยคือครั้งแรก
แล้วอย่างคอมเมนต์อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะเหมือนพี่เจฟมีความแบบคิดเห็นยังไงไหมคะ
เรื่องอะไร
อย่างหมายถึงว่าคอมเมนต์อย่างที่แบบพี่โอ๊ตเขาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอ๋อ
บอกว่าให้เปิดใจดู
ในมุมของพี่เจฟใช่
ผมว่า
ก่อน
เออ
ก็อย่างที่พี่โอ๊ตว่าแหละก็คือมัน คือเราด้วยความที่เราอยู่ในวงการมันมีอะไรหลายอย่างเข้ามากระทบเราตลอดในฐานะที่เป็นดาราเป็นพิธีกรเป็นศิลปินอะไรเงี้ยเราก็ต่างสะสมประสบการณ์มาว่าสมมุติเราทำอะไรผิดเราก็แก้ไขหรืออะไรต่างๆมาตลอดผมว่าพี่โออยู่ในจุดที่โอ้เขาอยู่มานานมากแล้วเขา professional แล้วผมว่า ก็ลองดูก่อนหมายถึงว่า เราจะได้เห็นพี่โอ๊ตในเวอร์ชัน Running Man มันก็จะไม่เป็นเวอร์ชันที่ทุกคนเคยเห็นมาก่อนแน่นอนเพราะว่าแต่ละงานที่เขาไปเขาก็จะเหมาะกับงานที่เขาทำมากกว่าเพราะเขา professional
โอเคเจฟอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้แบบหลายๆ music fest ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยจะเห็นชื่อพี่เจฟทุกงานเลย
ครับ
อยากให้พูดถึงตรงนี้หน่อยมันเป็นยังไงตอนนี้คือเราเหมือนเราครองเจ้าพ่อ music fest เหมือนกัน
ครับ <laughs> คือ
องค์เจ้าพ่อ
ขนาดที่ว่าเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือมีงาน fest ตลอดแต่ว่าคือต้องบอกว่าการวิ่งงาน ที่หนักที่สุดก็คือช่วงเดือนนี้แหละครับเพราะว่าเรามีทั้งทัวร์แล้วก็มีทั้งคอนเสิร์ตแบมแบม ที่เราจะไป ก็คือ fest เนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัดแต่แบมแบมเนี่ยอยู่กรุงเทพ
อ่า
แล้วเราจะทำยังไงให้มันทัน แบมแบมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส่งฮอมารับไหม <laughs> แต่ว่าคือ มันก็เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะแต่ผมว่าผมไปเองดีกว่าผมกลัวฮอ
ก็คือเราเป็นหนึ่งในเกณฑ์แบบ
ใช่ใช่
มีโชว์พิเศษแบบที่จะพอจะพูดได้ไหมครับแบบนี้
มี แน่นอนแล้วก็มีเพลง More Than Friends แน่นอนเพราะว่าร้องด้วยกันเนาะ สำหรับ Festival ผมว่าก็ไปที่เราอยากไปดีกว่าแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยที่เอ็นดูแบบว่าชวนไปงาน Music Fest ของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็ ผู้จัดทุกคนก็น่ารักมากๆที่แบบว่าให้เกียรติผมพาผมไปอะไรเงี้ยก็ปีหน้าก็น่าจะยาวๆ
แล้วในแต่ละโชว์หรือในแต่ละ fest อะเรามีการแบบปรับโชว์ของเราให้มันเหมาะสมหรือยังไงบ้าง
ปรับตลอดเลยเพราะว่า อย่าง คือมันก็ต้องมีการแบ่งสำหรับคนที่ไม่เคยเจอเรามาก่อนเพราะว่าทุกๆ fest ที่เราไปเนี่ยเราจะพูดว่าสวัสดีครับ JeffSatur นะครับอาจจะมีพี่ๆที่เจอกันครั้งแรก ก็ขอบคุณที่มาดูโชว์ผมนะที่มารอดูอะไรเงี้ยเพราะบางคนอ่ะไม่เคยเจอด้วยซ้ำแต่มารอดูโชว์อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
หรือว่าพี่ๆที่แบบเผลอๆเข้ามาอะไรเงี้ยก็อยากจะมีเพลงที่ให้พี่ๆเขาแบบว่าเฮ้ยรู้จักว่าเราเป็นโชว์ประมาณไหนแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มีคุณวันเสาร์ที่ตามไปทุกที่เลยตามไป
อืม
support ทุกที่อะไรเงี้ยมันมีเพลงที่อยากให้เฮ้ยบางทีเป็นเพลงที่แบบไม่ได้ร้องมานานแล้วอะไรเงี้ยก็จัดให้ ทุกคนได้แบบ happy กันอะไรเงี้ยในทุกๆคนครับผมก็
แล้วทีนี้ไม่มีคลิปไวรัลน่าจะเป็นไวรัลที่คนแชร์เยอะเหมือนกันคลิปที่เรายิงปืนเต้นไปด้วยแล้วยิงปืน
อ๋อ
อย่างนี้
อ๋อ ครับ
<laughs> โชว์นั้นเป็นยังไง
ก็โชว์นั้นก็เสียวครับ
เออ
เดี๋ยวแล้วหรอยิงตรงนี้ได้ไหมยิงตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้เขา
โอ้คนแชร์เยอะมากไอ้คลิปนั้น
ขอดูสดๆได้ไหม เอายิงตรงนี้
<laughs> ก็
แรงมาก
ไม่จริงๆโชว์นั้นมันก็คือด้วยความที่เราเวลาที่เราเล่น Music Festival
อ่ะ
ผมไม่อยาก treat มันเป็น as a การเดินไปร้องเพลง ผม treat มันคือการทำโชว์ เพราะฉะนั้นโชว์ใน element ไม่จำเป็นต้องแบบเดินไปร้องเพลงอย่างเดียว เล่นกีตาร์อย่างเดียว มันต้องมีแบบเหมือนแบบ part ของการ acting หรือว่าเป็นแบบอะไรที่มันเหมาะในโชว์นั้นๆด้วยอะไรเงี้ย มันเป็นความสุขของผมเองที่ <laughs> เป็นโรคจิตส่วนตัวก็คือชอบใส่กิมมิคต่างๆ
เออ
เข้าไปในเพลงต่างๆ
อ่า
เพื่อทุกคนจะรอว่าเอ้ยอย่าง loop มันจะมีอาท่อนมีแบบท่อนแบบว่า
โยโย่
เออท่อนมือปืนก็จะมียิงปืนอะไรเงี้ยเดือมมีจุดไฟแช็ก
อ่า
อะไรเงี้ยมันเป็นความแบบว่า musical theater ของผมเองที่แบบอยากใส่ลงไปอะไรเงี้ย
อ่า แฟนๆก็อันนี้ไปเนาะอินไปเนาะ
แฟนๆก็โดนยิงกันไป
ปลายปีก็จะมีเรื่องซีเกมด้วยใช่ไหมคะนี่เตรียมยังไงบ้าง
ซีเกมใช่ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่แบบว่าอยากชวนทุกคนคนไทยมาแบบว่าเชียร์ซีเกมเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ข่าว ซึ่งเราทุกคนเนี่ยมีแบมมี เนยมีพ็อกซี่มีหลายๆคนมากที่เป็นแบบว่าแบบศิลปิน top ๆของประเทศไทยมาช่วยกันแบบว่าเหมือนแบบ ดึงทุกคนมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อเชียร์นักกีฬาประเทศไทยนะเพราะว่าผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจนั่นแหละในการไปอยู่ในสนามอะเพราะว่า นี่คือมาจัดที่บ้านเราแล้วด้วยอะ
อืม
การที่เราจะต้องดึงคนเรามันต้องแบบเราต้องรู้ว่าเฮ้ยครั้งนี้มันเอาจริงอะไรเงี้ยครับผม
จะมีโชว์อะไรเป็นพิเศษไหม
ต้องรอดูครับว่าเป็นยังไง ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันในวันงานแต่ว่าใน part ของซีเกมที่เป็นแบบ PR อย่างเงี้ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไป ก็จะมีแบบเรื่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆใช่
อ๋อคือเราเป็น PR ใช่ไหมเป็นศิลปิน
เป็นอีกปีทองเนาะมีแบบหลายบทบาทมากถือว่าเป็น Red Giant ปี
ก็
เต็มหรือยังคะ
ผมเป็นปีที่สนุกดีนะครับมันแบบว่าเราเปิดปีมาด้วยโอ้ได้หลายอย่างเลย แล้วก็มาเรื่องคอนเสิร์ตแล้วก็ช่วงปลายปีก็ <laughs> แน่นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าปีหน้าก็จะเป็นปีที่ พูดถึงผลงานการแสดงด้วย แล้วก็ยังมี
ซีรีส์ใช่ไหมซีรีส์
อยากดูแล้วอยากดูแล้วไง
เออ
ซีรีส์ที่คนรอคอย
เพราะว่าทุกคนอะรอ comeback ในการเป็นแบบ like ซีรีส์ที่มันแบบทุกคนนั่งดูมารอทุกอาทิตย์ผมก็อยากดูเหมือนกันเออ
หายไปนานเท่าไหร่ครับเจฟจำพอจะได้ไหม
ถ้าซีรีส์นี่ตั้งแต่KinnPorsche เลยนะ เพราะว่าระหว่างนั้นคือเป็นภาพยนตร์ก็คือเป็นวิมานหนาม
ประมาณ
4 ปี
4 ปี
ใช่
แล้วเคลียร์แผนงานลงตัวแล้วเหรอพี่เจฟ
ไม่ลงหรอกครับ
เอ้า แล้วมันจะยังไงอะ
เอาเราเก่งได้เราเก่งเรื่องตารางไม่ใช่เหรอ
เราเล่นเราเล่น ผมก็เคลียร์ไว้แล้วบางส่วนใช่
เอา
อ่า
เพราะว่าจริงๆก็อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนแบบอย่าง Chef in Crime เราก็ที่เล่นกับพี่นิชา
ครับ
อ่าเป็นเชฟ
เราก็ได้เห็นแบบเคมีใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ทุกคนก็เหมือนตื่นเต้นกับสิ่งนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอ่ะผมก็ต้องนอกจากแผนของการที่เราไปแสดงเราก็ต้องมีแผนการเวิร์กช็อปการเป็นเชฟอ่ะซึ่งเราก็เป็นคนทำอาหารเก่งอยู่แล้วไง
อ๋อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เจ็บคอเลย
เจ็บคอเลยเหรอ
เดี๋ยว
เยอะเหรอ
พอร้องเพลงอื่นเลย
ก็จะเคลียร์ให้ได้แล้วก็ปีหน้าได้รับชมแน่นอน
โอเคฝากอะไรถึงแฟนๆไหมครับเพราะว่าแบบยังรักแบบเหนียวแน่นมากๆเลยครับพี่
ก็ขอบคุณแล้วก็อย่างงานวันนี้ก็มีคนแบบว่าลงทะเบียนมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากจะบอกว่าทุกคนว่าแบบขอบคุณจริงๆที่รักกันแล้วก็ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนทุกคนก็ให้การตอบรับแบบน่ารักตลอดไม่ว่าจะไปเป็น guest ไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกคนก็ ส่งกำลังใจมาให้ตลอดแล้วก็เป็นคุณมาเสาก็ตามไปนั่งงานแม้ว่างาน fest มันจะแบบว่าเราจะต้องลุยโคลนเจอฝนเจอแดดแต่เราก็แข็งแกร่งมากก็อยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆที่แบบมอบความรักให้กันขนาดนี้อะไรเงี้ยผมก็สงสัยนะบางทีผมเห็นแฟนๆเขาบอกว่าหุยมันเหนื่อยมากเลยอะไปงาน fest ต้องวิ่งแต่เช้าอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเขากลับมาถึงบ้านคิดถึงงาน fest อีกแล้ว <laughs> ก็มันเป็นความรักอะมันเป็นความรักที่ pure มากๆก็ขอบคุณจริงๆที่ ตามเราไปหรือว่าบางคนตามไม่ได้ก็ยังสนับสนุนผ่านหน้าจอไม่ว่าจะเป็นยังไงก็อยู่ตรงไหนก็ขอบคุณคุณวันเสาร์มากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็เหมือนเป็นแรงเชียร์ผมด้วยก็จะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
แต่ว่าหลายคนก็ห่วงสุขภาพพี่เจฟ
ปีนี้ผมว่าผมโอเคนะหมายถึงว่า ต่างๆแล้วก็ด้วยความที่เรามีวิตามินอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ดูแลตัวเองดีดูแลตัวเองดี
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เค รื่องดื่ม
ว่าลูกค้าจะเข้าจังหวะนี้เอาไม่มี
อ๋อเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วโอเค
เข้าไปแล้วอ๋อไม่ทันแล้ว
เครื่องดื่มมียามีอะไรต่างๆ ก็ลูกค้าดูแลผมดีมากครับก็พี่ๆดูแล
มีอะไรที่เข้าได้อีกไหมฮะ
ได้เรื่อยๆนะครับผม
ตรงไหนของหน้านี่เข้า
เอาผมเผิมอะไรก็ยังได้อยู่ครับผม
นี่เรามาเวนี้กันเหรอ
เอาลองไปดิ
ช่วยมาดูแลผมนิดนึงช่วงนี้ผมเสียมาก
โอเค
ผมเสียแล้วผมยังโสดไหมฮะ
ครับ อะไรนะ
ผมเสียแล้วผมจะโสดไหม
อ๋อไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนละจังหวะ
อ่ะโอเคฝาก EP อัลบั้มหน่อยว่าจะได้ฟังเต็มๆวันไหน
ครับผมก็ เดี๋ยวจะได้ฟังกันเต็มๆวันที่ 17 นี้นะครับผมก็จะเป็นเพลงที่ไม่เคยฟังมาก่อนทั้งหมด 3 เพลงแล้วก็บวกกับspecial version อีกหนึ่งเพลงครับผมก็ทุกคนจะได้เห็นมี physical อัลบั้มด้วยใช่ หันไปก่อนเฮ้ยพูดได้ป่าวะมี physical อัลบั้ม
พูดได้พูดได้
ได้ได้ได้
ด้วย ส่วนเราจะเป็นยังไงต่อหลังจากอัลบั้มหลังจาก EP อัลบั้มก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับผม
ได้
ก็ฝากไว้ด้วยเพลงปล่อยพรุ่งนี้อย่าเพิ่งเฮ้ย
โอเค
อย่าเพิ่งรีบรีบอ่ะรีบอ่ะรีบ
อย่ารีบ
เจฟยังไม่รีบเลยเจฟยังไม่รีบเลย
จะไปไหน
ดาราจริงเลยดาราจริงเจ้า
ดาราอย่าวีน
อย่าวีนอย่าวีน
โอ้ย
อ่ะยังไง
สตรีมมิ่งว่ะสตรีมมิ่งเที่ยงคืนนี้นะครับผมก็ดู MV พรุ่งนี้ 6 โมงเย็นนะครับ
ไปดูพร้อมกันเนาะ
แฮชแท็กอะไรนะ
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็ก
Golden Night ของขวัญปีใหม่
Golden Night ของขวัญปีใหม่
ไปติดแฮชแท็กกัน
ใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันว่า MV จะเป็นยังไงครับผม
อยากถามเรื่อง MV ได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
ยุคนี้คือศิลปินไม่ค่อยทำ MV กันแล้วอย่างศิลปินบางคนปล่อยอัลบั้มมาอย่างเงี้ยแทบจะไม่ทำ MV เลยก็มีแต่เจฟออก5เพลง MV 5เพลง อะไรที่ทำให้เจฟยังอยากทำมิวสิกวิดีโอ
ผมว่ามันเป็นความ แบบชอบส่วนตัว เพราะว่าผมจะชอบให้ MV มันมีเรื่องราวมันจะมีอะไรที่มันไปพูดถึงกันได้ว่าแบบมันด้วยความที่เราอ่ะเป็นนักแสดงที่ไม่ค่อยมีผลงานแสดงออกมาเยอะ ผลงานแสดงก็จะอยู่ใน MV นี่แหละเราอยากเล่นบทอะไรเราก็ไปคิดพล็อตมาแล้วเราก็ส่งให้เขาไปทำอะไรเงี้ย มันก็เลย <laughs> เกิดเป็นฉีดพ่นคอแล้วนะ
เป็นสิ่ง support คอยอ๋อ
สิ่ง support ไง
ครับ
แต่บางคนเขาบอกว่าคนหนังไม่คาดหวังกับ MV แล้วเดี๋ยวนี้ไม่รอดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเชื่อแบบนั้นป่ะเราเชื่อแบบนั้นป่ะในฐานะคนทำ
ไม่ได้คิดว่า ส่วนผมนะผมไม่ได้คิดว่านั่นเป็นประเด็นที่เราต้องใส่ใจนะเพราะว่า หลายๆคนมีความคิดไม่เหมือนกัน ถ้าเราจะไปเติมน้ำให้เต็มในแก้วที่มันลักษณะเชฟความสูงไม่เท่ากันมันก็ทำไปทำไมไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมว่างั้นเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำดีกว่าเติมในแก้วเราให้เต็มก็พอ
โอเคเนาะ